เดินกลับบ้านนะ เดินกลับบ้านแล้ว ลงรถเมล์ที่ แบบ ที่ไกลนิดนึงแล้วก็เดินกลับบ้าน ช่วงนี้ตอนนี้กี่โมงอ่ะ15 โมงหรือ17 นาฬิกาแล้วเนี่ย5 โมง 5 โมงเย็นแล้ว วันนี้ มันมีแดดทั้งวันอ่ะ ตอนช่วงเย็นก็จะอากาศก็จะประมาณนี้นะ อ้าว อ้าว แล้วไปยังไงต่อ อ้าว อ้าว แล้วข้ามถนนตรงนี้ได้บ่ ข้ามถนนตรงนี้ กะเหรี่ยงข้ามถนนนะคะ กะเหรี่ยงนะคะ เกือบจะได้เดินลง บนภูเขาแล้ว เกือบจะจำทางไม่ได้แล้วเนี่ย อุ้ย เป็นทางเดินที่เดินผ่านมาตอนเช้านะ แต่ตอนนี้มันตอนเย็นแล้ว อุ้ย เสี่ยงไปไหมเนี่ย อากาศเริ่มหนาวเนาะ ตอนเย็นมันจะหนาว เพราะตอนเช้าเนี่ย แต่งตัวมาแค่นี้ ต้องเดินเร็วนิดนึงไม่งั้นจะหนาว หนาวเกินไป น้ำมูกไหลเลย อุ๊ย อุ๊ย ชื่อ อุ๊ย ชื่อ เช็ดมูกก่อน จืดจืดจืด น้ำมูกจะไหล น้ำมูกจะไหล ข้ามถนน มีรถมาไหม มีคนข้ามด้วย อุ้ย แล้วก็เหมือนเด็กนะ จมูกแดงแล้วเนาะ ยังไม่มืดดีนะ วันนี้มันเป็นเพราะว่าวันนี้มีแดดทั้งวันนะ ช่วงเย็นก็เลยยังไม่มืดปกติเนี่ย ประมาณ 4 โมงเย็น 4 โมงครึ่งเนี่ยพระอาทิตย์ตก ฟ้ายังสวยอยู่นะคะ ฟ้ายังสวย เมฆยังสวยอยู่ ฟ้ายังสวยอยู่นะ ให้ดู อุ้ย มีป้ายรถเมล์มาบัง เดินไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าไม่เดินนี่ ถ้ายืนอยู่เฉยๆนะมันจะหนาวนะ ต้องรีบเดินเร็วๆ ลงหลายป้ายอยู่ ลงก่อนหลายป้ายอยู่นะ ตอนแรกก็ว่าจะเดินเล่นๆ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยลืมไปว่ามันเย็นแล้วไง มันมืดแล้ว ไม่ใช่คือมันประมาณช่วงเย็น อากาศมันก็จะลดลงนะ ก็ดีค่ะ ดีค่ะ อากาศดี <coughs> ฟ้าสวย ถ้าฝนไม่ตกอ่ะ ก็เดินง่ายๆนะ เดินอากาศโล่งๆจมูก แต่ถ้าฝนตกมันจะแบบรำคาญ ความแฉะ ถ้ามันมีฝนตกแฉะๆเนี่ยก็ไม่น่าเดินเนาะ นอนกันหมดแล้วใช่ไหม อยู่ที่เยอรมันเพิ่งจะ5 โมงกว่านะคะ ที่ประเทศไทยก็น่าจะ5 ทุ่ม เดี๋ยวกัน5 โมง5 ทุ่มใช่ ครึ่งครึ่งนะคะ จะดูว่าเดิน สักประมาณ5ป้ายรถเมล์เนี่ยจะเดินสักกี่นาที เงียบกิ๊บเลยนะคะ ชาวบ้านเงียบกิ๊บ จะมีคนสงสัยไหมว่า ป้าหัวดำคนนี้มาเดินทำอะไรแถวนี้ ป้าหัวดำมาเดินออกกำลังกายนะคะ ให้ดูทางเดินมันก็น่าเดินนะเห็นไหม เนี่ยเขามีทางให้เดินดีๆ เดิน ไปตรงนั้น แล้วจะมีรถไปตรงนู้น รถจะไปตรงนู้น เราก็จะไปก่อนรถ รถก็จะไปก่อนเรา ทางเดินก็น่าเดินไง เดินสบายๆ ไม่ค่อยมีอะไรมาเกะกะขวางทางนะคะ เนี่ยทางเดินเรียบๆแบบนี้เลย อุปสรรคก็คือความหนาว แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคหรอก เพราะว่า เดินน่ะ มันทำให้เราอุ่น ทำให้เราเดินไม่เหนื่อยนะ นี่ โอ้ย ร้าน เบเกอรี่ยังไม่เลิกขาย ยังไม่ปิด ร้านเบเกอรี่ยังไม่ปิด อ้าว มีคนวิ่งด้วย บอกพิกัดมาถึงเบเกอรี่ร้านนี้แล้ว จืด เนาะ เดี๋ยวค่อยมาซื้อ เบเกอรี่ เบคคาราย ก็มีคนวิ่งออกกำลังกายนะเมื่อกี้ เนี่ยค่ะ ฟ้าใสมากๆ อากาศเย็นสบาย ใช้เวลา 10 นาที ตอนนี้ 11 นาทีแล้วนะ เดินมา ใกล้จะถึงบ้านแล้ว ปีนี้อากาศ เรียกว่าอากาศดีเนาะ อากาศดีเป็นพิเศษนะ เพราะว่าพี่วัดเคยมาเยอรมันช่วงเวลานี้ <coughs> มันจะเป็นเวลาที่หิมะกำลังตกหนัก แต่ปีนี้เนี่ยตกไปครั้งเดียวแล้ว ก็หายไปหมดละ น่าจะอีกหลายวันอยู่กว่าจะตกอีกเนาะ มาถึงแล้ว เข้าซอยบ้านแล้ว ใช้เวลา 11 12 นาทีนะ ข้ามถนน ใช้เวลาเดิน 12 นาที ถึงบ้านแล้ว วันนี้พระจันทร์สวยแจ่มมาก จมูกก็แดงเป็นธรรมชาติไหม อากาศเย็นก็ต้องจมูกแดงเนาะ อุ้ย มีใครทักทาย ถึงแล้ว ถึงบ้านแล้ว เชโย